อ่ะ มาสู่ตัวที่สี่กันแล้วของวันนี้ โอ้ เราวันนี้ไลฟ์มาคุยเรื่องถึงสี่ตัวเลยนะ ตอนนี้ก็คือตัวที่สี่ของเรานะครับ ก็คือกล้อง Canon TLB นะครับ TLB นะ นี่ก็เป็นกล้องอีกตัวหนึ่งของ Canon ที่เราได้มานะครับ ก็ผลิตในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ ใช่ ถัดจากปี ถัดจาก อี เอฟ เลย เป็นรุ่นที่ถัดจาก อี เอฟ เลยปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ เพราะว่า อี เอฟ อ่ะ ตัวที่แล้วอ่ะ ผลิตในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม อ่า มันจะไล่เลยนะ FTB หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง อี เอฟ หนึ่งเก้าเจ็ดสาม ตัวนี้ หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ จะเป็นรุ่นสุดท้ายแล้ว สุดท้ายเลยที่ออกมาในซีรีส์ อ่า เอฟ ดี ตัว เอฟ ดี ช่วงแรกนะ ก่อนที่จะเปลี่ยนไปเป็นซีรีส์ A นะครับ นี่คือตัวสุดท้ายก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นซีรีส์ A เพราะว่าในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก จะเป็น Canon AE-1 ออกมาตัวแรกนะครับ หนึ่งเก้าเจ็ดหก ก็จะเป็นตัวนี้ออกมาก่อนนะ ก่อนจะเป็น AE-1 เดี๋ยวเราจะพูดถึง AE-1 ด้วย AE-1 เดี๋ยวมี AE-1 อยู่ตัวหนึ่งอ่ะ โอเค เราจะมาพูดถึงตัวนี้ก่อนนะครับสำหรับกล้อง Canon FTB อ่ะ กลับมาพูดถึง Canon FTB กัน Canon FTB ถือว่าเป็นรอดเป็นไม่ใช่เป็นร่อน <laughs> เป็นร่อนพูดผิดแล้วเนี่ย เป็นกล้องเป็นกล้องรุ่นเขาเรียกว่าเป็นแบบสเปคต่ำสุดเลยอะสเปคต่ำสุดในซีรีส์ของ FD เลยนะ FD Mount เลยนะ คือ Speed Shutter มันอะจะได้แค่ห้าร้อย หนึ่งต่อห้าร้อย ถือว่าเป็นรุ่นต่ำสุดเลยอะแล้วราคาตอนน่าสมัยนั้นน่าจะแบบไม่ได้แพงเท่ากับ อี เอฟ หรือว่า FTB ด้วยซ้ำนะ จะเป็นแบบสำหรับ New Entry หรือพวกน่าจะเป็นกล้องที่เรียกว่าระดับ New Entry เลยสำหรับคนที่อยากมีกล้องแต่ว่าไม่ไม่มีงบประมาณสูงนะ อ่า นี่ก็จะเป็นหนึ่งในนั้นนะครับ โอเค มาเริ่มจะดูจากภายนอก Finishing ยังคง body คล้ายๆกับทุกตัวเลยนะ คือทำจากโลหะนะฮะ อ่า เราจะเทียบกับ FTB ก่อน จะมีขนาดที่เล็กกว่านิดนึงนะ ถ้าเทียบคือความสูงก็ก็จริงๆก็ใกล้เคียงกันนะ ใกล้เคียงกัน ใกล้เคียงกันนะ จริงๆก็ใกล้เคียงกัน แต่จะมี body detail อะไรที่แตกต่างกันนิดนึงนะ อ่า ก็จะประมาณนี้ มีวัดแสงเหมือนกัน FTB FTB เอ้ย TLB ก็มีวัดแสงนะใช้มีมีใช้ไฟฟ้าเหมือนกันนะ รูปทรงอะไรก็จะคล้ายๆกันนะครับ แม้กระทั่ง นี่แม้กระทั่ง แบตเตอรี่ ฝาแบตเตอรี่แม่งยังอยู่ฝั่งเดียวกันเลย อ่า เหมือนกันเลยอ่ะ ฝาแบตแม่งเหมือนกันเลย เห็นปะทุกอย่างคล้ายๆกันหมดเลย แม้กระทั่งทุกรูปทรงอ่ะ เหมือนกันหมดเลยนะครับ กับ FTB เนาะ เนี่ย รูปทรง เดี๋ยวขอซูมเอาใกล้ๆก่อนมันซูมไป อ่ะ นี่ให้ดู เหมือนกัน แทบจะเหมือนกันแหละ ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะสำหรับกล้องสองตัวนี้ รูปทรงคล้ายๆกัน แต่แค่จะต่างกันเรื่องของข้างในแหละ ข้างในอย่างเช่นเอ่อ speed shutter ที่แตกต่างกัน detail ย่อยๆความฟังก์ชันอะไรจะมีความแตกต่างกันเยอะเนาะ ตัวนี้ไม่มี คิว แอล ด้วย TLB ไม่มี คิว แอล เป็นแบบธรรมดานะครับ โอเค เราจะมาเริ่มพูดกันดีกว่าประวัติกล้องตัวนี้ ประวัติกล้องตัวนี้จริงๆก็คือไม่ค่อยมีอะไรเลยหายากมาก เพราะมันไม่ใช่เป็นกล้องที่โดดเด่นอะไรมากนะ ผลิตในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ นั่นแหละก็ก็เกือบเกือบหลายปีอยู่ละประมาณเกือบสี่สิบปีแล้วใช่ไหม เจ็ดสี่ปีนี้สองพันยี่สิบ ก็ย้อนไปก็สามสิบสี่ปีอ่ะประมาณสามสิบสี่ปีได้สามสิบสี่ปี ใช่ไหมวะ ไม่ใช่สิ ไม่รู้ <laughs> กี่ปีแล้ววะสามสิบกว่าปีแหละประมาณนั้นแหละเออ โอเค ก็ อ่า จะเรียกว่าไงคือตัวเนี้ย มันขายผลิตขายทั่วประเทศทั่วโลกอ่ะในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ แต่ไม่ได้ขายที่ญี่ปุ่นนะ จะเริ่มขายในญี่ปุ่นก็คือในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก เออแปลกเหมือนกันเนาะจะมีรูปร่างคล้ายๆกับรุ่นของมันก็คือรุ่นที่ออกมาคล้ายๆกันก็คือที่ออกมาใกล้ๆกันก็คือ Canon ที เอ็กซ์ ที เอ็กซ์ นะมันจะเป็นรุ่นที่ออกมาใกล้ๆกันเลยไล่เลี่ยกันเลย ที เอ็กซ์ แต่ ที เอ็กซ์ จะเป็นรุ่นที่แบบ top form ขึ้นมาหน่อย top form กว่าหน่อยคือ จะมีฟังก์ชันอะไรที่ดีเด่นกว่า FTB นิดหนึ่งนิดเดียว นะแต่เราไม่มีไงเออจริงๆคือซีรีส์ T อ่ะ T ที แอล หรือ ที เอ็กซ์ เงี้ยมันจะเป็น เอ่อซีรีส์ที่ออกมาในราคาที่ย่อมเยาวกว่า FTB พวก FT อ่ะ FT จะเป็นแบบเหมือนสูงกว่าหน่อยแล้วก็มี เอฟ วัน ใช่ไหม เอฟ วัน top สุดแล้วก็ FT ตรงกลางตรงกลางแล้วก็ ที แอล เนี่ยเป็นล่างสุดเป็นจะเป็นประมาณนี้ เนาะ <coughs> ในในเชิงตลาดจะเป็นประมาณนี้ ก็ FTB โอเคมาเริ่มจาก ฟังก์ชันกันไหมฟังก์ชันกันนะเริ่มจากข้างบนเลยแล้วกันนะครับก็เริ่มจากข้างบนเนาะจะสังเกตว่า FT L B เนี่ยไม่มี hot shoe มาให้นะครับเป็น cold shoe นี่ถือว่าเป็นการตัดบางหลายอย่างไปเลยนะทั้งที่มันเป็นกล้องใน generation ที่แบบว่าใหม่แล้วอะเริ่มมีไฟฟ้าอะไรเข้ามายังให้ cold shoe มาอย่างโหดเลยนะคือแสดงว่าแบบเออเนี่ยกูตัดนี้ออกปุ๊บแล้วกูจะได้ลดราคา dump ราคามันลงไปมันจะได้แบบราคาต่ำๆให้คนแตะถึงหน่อยนะครับแต่มันก็ยังใจดีนะครับมี พี ซี Sync มาให้อ่ะโอเคมี พี ซี พี ซี Sync มาให้ใช้อ่าเออเมาส์เป็นเมาส์ FD นะบอกก่อนนี่พวกนี้เป็นเมาส์ FD หมดเลยนะแล้วก็เป็นฟิล์มสามสิบห้านะครับสำหรับใครที่ดูยังไม่ออกว่ากล้องฟิล์มสามสิบห้าฟิล์มเท่าไหร่เงี้ยดูไม่ออกก็คือนี่กล้องฟิล์มสามสิบห้านะบอกไปเลยนะครับเป็นเมาส์ FD นะครับเมาส์ FD ข้างๆนี้จะสังเกตว่ามีมีกระเดื่องนี้ไว้ใช้กับ auto auto รูรับแสง เนาะส่วนข้างบน ข้างบนก็จะเป็น plain เนี่ยสังเกตไม่มีไม่มี hot shoe แล้วนี่ถ้าเป็น FT FT มี hot shoe ถ้าเป็น ที เอ็กซ์ ก็มี hot shoe ที เอ็กซ์ มี hot shoe จะแตกต่างกันหลายๆหลายอย่างอ่ะเออแต่นี่คือรุ่น drop สุดเลยรุ่น ที่เรียกว่าคือแบบในยุคนั้นคือสำหรับมือใหม่สุดๆเลยตัดหลายฟังก์ชันออกมาเยอะมากจริงๆอ่ะ speed shutter อย่างที่บ่นให้ฟังก็คือมีตั้งแต่ชัตเตอร์ B ไปจนถึงหนึ่งต่อห้าร้อยคือเต็มที่แค่หนึ่งต่อห้าร้อยเออแปลกมากนะทั้งสุดปกติคือหนึ่งต่อพันนี่ก็คือแบบถือว่ายังน้อยอยู่นะแต่หนึ่งต่อห้าร้อยนี่คือแบบว่าโหยุค กล้องฟิล์มโบราณมากเลยนะหนึ่งต่อห้าร้อยเนี่ยนี่ให้มาเอออ่ะตัวนี้ก็ได้แค่นี้แหละเพราะมันตัดฟังก์ชันออกเพราะถ้าเกิดแบบ speed สูงอาจจะมีมีราคานะกลไกจะมีราคานิดนึง แต่นี่ก็ให้ประมาณนี้ ส่วน ไอ เอส โอ ไอ เอส โอ ตั้งตั้งแต่เอ่อยี่สิบห้านะครับ ไอ เอส โอ ยี่สิบห้า ไปจนถึงน่าจะ สองพัน ใช่ สองพัน ไอ เอส โอ สองพัน อ่ะ เดี๋ยวซูมให้ดูก่อนปึ๊บ ไอ เอส โอ ยี่สิบห้า นี่ เวลาตั้ง ไอ เอส โอ ก็เหมือนกับกล้องทั่วไปนะฮะ กล้องทั่วไปคือมันยกตรงนี้ขึ้น เนาะ ต้องยกตรงนี้ขึ้นก่อน อ่ะ โฟกัส โฟกัสขึ้น ต้องยก ยกด้านข้างขึ้น แล้วก็หมุน หมุน หมุน หมุนเอา เนาะ หมุนไป ปุ๊บ หมุนไปจนตั้งที่ต้องการ แล้วก็อย่างเงี้ย ปึ๊บ แล้วเวลาถ่ายต้องตั้ง ไอ เอส โอ ทุกครั้งนะ ไม่งั้นเดี๋ยวว่าแสงมันจะเพี้ยนนะครับ แต่กล้องตัวนี้ก็บอกไว้ก่อนก็คือว่าแสงมันเสียนะ ที่ที่ได้มาคือว่าแสงมันเสีย เราก็เลยเออไม่ไม่ได้สั่งไม่ได้โฟกัสมากกับการที่แบบว่าต้องมาตั้ง ไอ เอส โอ เนาะ เพราะว่าจริงๆไม่ไม่รู้ว่ามันเสียหรือเปล่านะ เพราะว่าฝาแบตมันไม่มันเปิดไม่ออกอ่ะ มันน่าจะแบบมีสนิมขึ้นจนแบบว่าล็อกติดแน่นมากเลยอ่ะ มันเลยเปิดไม่ออกนะ ก็เลยเออตีว่าว่าแสงไม่ทำงานแล้วกัน เพราะเราหาวิธีเปิดไม่ได้นะครับ ส่วนทุกอย่างอ่ะ จริงๆก็ลักษณะทรงก็คล้ายๆ FTB นะ ดูก้านยังเหมือนกันเลยเนี่ย ก้าน ก้านขึ้นฟิล์มเหมือนกันเลย ตัวทุกอย่างแม่งอยู่ตรงเรียงกันหมดเลย แต่แตกต่างแค่ตัดบางฟังก์ชันออก อย่างเช่นปุ่มล็อกเนี้ยก็ไม่มีนะครับ ปุ่มล็อก ปุ่มล็อกเอ่อชัตเตอร์ก็ไม่มีเนาะ จริงๆปุ่มล็อกชัตเตอร์มีไว้ทำไมใช่ไหม คือเวลาเราเก็บใส่กระเป๋าเงี้ย เพื่อกันพลาด กันพลาดชัตเตอร์ลั่นอ่ะ เออ ชัตเตอร์ที่ไม่แบบขึ้นฟิล์มแล้ว หรือว่าอยู่ในกระเป๋ามันโดนกงโดนเกี่ยวอะไรเงี้ย แล้วก็เสียรูปไปเปล่าๆเนาะ นี่ก็คือแบบกันพลาดเนาะ ถ้ามีก็ดี แล้ว แล้วอย่างคือประหยัดแบตด้วย ถ้าเกิดมีปุ๊บใช่ไหม พอตั้งล็อกอ่ะ อ่า แบตเตอรี่จะถูกตัดไม่ให้ เออไม่ใช่สิ สลับกล้องรุ่นอื่นนี่ รุ่นนี้มันจะมีแยกเนาะ เวลาตั้งวัดแสงเนี่ยมันจะแยกออกมาเนาะ จริงๆก็คือว่าไว้ไว้กันกดลั่นชัตเตอร์แหละ ชัตเตอร์ลั่น ชัตเตอร์ลั่นไม่เกี่ยวอะไรหรอก ไม่เกี่ยวเรื่องวัดแสงหรอก เพราะว่าวัดแสงสามารถตั้ง on off ตรงนี้ได้อยู่แล้ว มันไม่เกี่ยว ถ้าเป็นบางรุ่นอ่ะ มันจะลิงก์ลิงก์ไว้ที่เดียวกัน อย่างเช่นของพวก อ่า อะไรนะ พวกโคนิก้าอะไรเงี้ย มันจะลิงก์ไว้ที่เดียวกัน อย่างตัวนี้ อ่ะ ตัวนี้โคนิก้า FTA นี่มันจะลิงก์ มันจะลิงก์ไว้ ถ้าเราดันมาที่ล็อกใช่ไหม มันจะวัดแสงจะไม่ทำงาน ถ้าดันมาที่ปกติ ตัวเนี้ยมันจะวัดแสงจะเริ่มทำงานแล้ว มันจะบางรุ่นบางรุ่นต้องเป็นบางรุ่นนะ เออ ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้น อันนี้ตัวนี้ไม่ใช่ โอเค ข้ามมันไปนะครับ โอเค กลับมาดูที่ FTB ไม่ใช่ FTB สิ TLB เออ กลับมาดูที่ TLB มันก็จะไม่มีตัวล็อกให้นะฮะ ก็ขึ้นฟิล์มปุ๊บก็กดได้ปกติทำงานทั่วไปมากเลย แล้วก็ฟังก์ชันก็จะเป็นแบบ เขาเรียกว่าง่ายๆอ่ะ เป็น normal normal มากเลยนะครับ แล้วก็มีปุ่ม check depth ให้ อ่า อย่างนี้ใจดีหน่อย มี check depth ให้ แต่ไม่มี self timer จ้า ไม่มี self timer ตัดออกไปเลยนะครับ ระบบวัดแสงเป็น ที ที แอล เหมือนกัน มีเป็นระบบวัดแสงคล้ายๆ FTB เหมือนกันหมดเลยครับ เพราะเพราะใช้แบตเตอรี่แบบเดียวกันเนาะ ก็เป็นเขาเรียกแบบระบบวัดแสงแบบ ที ที แอล ของ Canon เนาะ เป็นแคทแคดเมียมอะไรสักอย่างเซลล์ของมันอ่ะ อืม เอ่ออะไรนะเขาเรียกว่าแคดเมียมซิลิคอนอะไรทุกอย่างที่เป็นระบบของมันอะของ Canon เป็นของเฉพาะตัวของ Canon เลยเนาะ แคดเมียมโซ ซัลเฟตอะไรอย่างเนี่ยเออชื่อมันอ่านยากมากเลยระบบวัดแสงนะจะไม่ต้องไปใส่ใจหรอกมันเป็นเรื่องที่รกหัวสมองนะฮะก็เป็นระบบวัดแสงแบบเดียวกันเนาะ ก็ใช้แบบเดียวกันแต่ไม่มี self timer มาให้นี่คือตัดระบบ self timer ออกไปเลยแล้วก็ไม่มีระบบเช็คแบตเตอรี่ด้วยนะจ๊ะไม่มีระบบเช็คแบตเตอรี่ไม่มีอะไรมาให้เลยนะฮะ <laughs> ก็ถือว่าแบบเป็นรุ่นรุ่นที่น่าน้อยใจมากคือจริงๆก็คือแลกมาด้วยราคาที่ถูกนั่นแหละนะ คิว แอล ก็ไม่มีข้างล่างก็ไม่มีอะไรมากก็เป็นแค่สกรูขันติดขาตั้งกล้องกับตัวกอกอฟิล์ม อ่าแสงโอเคได้ไหมอ่าเนี่ยก็จะไม่มีอะไรเป็นเป็น basic basic เลยอ่ะเป็นกล้องที่ basic มาก โอเควิธีเปิดฝาหลังก็เปิดแบบยกขึ้นข้างในก็จะเป็นแบบมานี้ทรงแบบนี้ก็จะเป็นแบบทั่วไปเลยนะฮะสำหรับกล้องถามว่าตัวนี้แบบ เอ่อราคาด้วยราคาที่ถูกแหละมันก็ถามว่าเป็นกล้องตัวเริ่มต้นที่น่าสนใจมันก็เป็นน่าที่น่าสนใจนะเนาะ เป็นเหมาะกับสะสมมากกว่าแหละเพราะมันจริงมันเป็นเป็นกล้องสำหรับพวกที่ไม่โปรอ่ะเวลาใส่ฟิล์มอ่ะก็เหมือนกัน ก็ใส่ ล็อกไปตรงนี้ปุ๊บ เสียบเข้าไป เสียบเข้าไปเลยง่ายๆก็คล้ายๆกับกล้องทั่วไปเลยแล้วก็เกี่ยวหนามเตยแล้วก็ขึ้น อ่ะหลุด แต่ต้องใส่ไม่ดีฮะ อ่าเนี่ยเวลาไม่ใช่ Quick คิว แอล มันจะมีปัญหาอย่างนี้แหละใส่ไม่ดีก็จะหลุด เนี่ย เกี่ยวหนามเตยแล้วพยายามให้มันเกี่ยวหนามเตย นี่เข้าแล้วแล้วก็กดปิดแล้วก็ปิดฝาหลังแล้วก็เช็ค อ่ะหมุนตามเนี่ยโอเค เนาะส่วน speed shutter ก็หมุนหมุนเวลาวัดแสงข้างในมันจะมีวัดแสงเหมือนกัน มีวัดแสงเหมือนลักษณะวัดแสงก็คล้ายๆกับของ FT บี เลยเป็นเข็มกระดิกกระดิกอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าตัวโฟกัสเนี่ยก็จะเป็นลักษณะ มันจะมีความต่างนะตัวตัวโฟกัสเนี่ยช่องโฟกัสมันจะมีความต่างจากตัวอื่นอยู่นะครับมันจะเป็นแค่วงกลมไม่ได้มีเป็น plate กรอบกรอบเฟรมเหมือนกับ FT บี นะเดี๋ยวจะให้ดูภาพ ข้างใน อีกทีนะครับตัวนี้ไม่ค่อยมีอะไรจริงๆอ่ะเดี๋ยวหาก่อน โฟกัส อ่ะนี่นี่นี่ให้ดูดู อ่ะสลับละสลับเกาะจอปั๊บอ่ะโอเคข้างในจอห้องมองมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ ลักษณะแบบนี้นะ นี่ลักษณะแบบนี้ ก็วัดแสงก็จะเป็นเข็มขึ้นกระดิกกระดิกอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ตัวเนี้ยเป็นตัวโฟกัสมันจะมีแค่วงกลมอย่างเดียวเลยถ้าเป็นของพวก FT บี มันจะมีกรอบเพิ่มมาให้อีกเนาะแต่นี้จะเป็นแค่วงกลมแล้วเป็นแบบลักษณะแบบ micro dot เหมือนกันเหมือนกับ FT บี เลยส่วนวัดแสงเนี่ยมันจะมีการทำงานก็คืออ่าตัวเข็มเนี่ยชี้ไปทางไหนใช่ไหมเราต้องหมุนหมุนรูรับแสงให้ไปตามเข็มอ่ะเออนี่คือการวัดแสงของมันตัวเนี้ยไอตัววงกลมตัวเนี้ยคือเป็นเข็มบอกว่าเออรูรับแสงฉันอยู่ตรงไหนตรงไหนตรงไหนใช่ไหม ไอตัววงกลมเนี่ยคือรูรับแสงส่วนไอเข็มเนี่ยคือแสงที่ถูกต้องอ่าต้องไปต้องให้วงกลมเนี่ยตามไปตามเข็มเนี่ยให้ถูกเนาะมันถึงจะโอเคมันถึงจะถ่ายภาพได้ภาพจะภาพจะออกมาแบบพอดีอ่าลักษณะจะเป็นแบบนี้วิธีการทำงาน ถ้าถ้าวัดแสงของกล้องทำงานนะเวลาเราใช้อ่ะเราก็ต้องดูว่าเออเนี่ย เข็มนี้ดูเข็มนี้ก่อน เข็มนี้มันชี้อยู่ตรงระดับไหน ระดับไหนเสร็จปุ๊บเราก็บิดรูรับแสงตามบิดรูรับแสงตรง LENS นะ บน LENS บน LENS ขยับปุ๊บไอตัวเนี้ยไอตัววงกลมตัวเนี้ยมันจะขยับตามขยับตามปุ๊บแล้วก็พยายามเลี้ยงให้มันพอดีกับกับเข็มตัวนี้อ่านี่คือการถ่ายอย่างนี้นะครับ ของกล้องทั้งแบบที่ทั้งทั้ง ที แอล บี เอฟ ที บี ใช้แบบนี้หมดนะลักษณะแบบนี้หมด แต่ตัวนี้คือวัดแสงมันก็เสียเราก็เลยไม่มีตัวอย่างมาให้ดูนะครับ <laughs> ว่ามันใช้งานยังไง เออก็เลยให้ดูรูปแล้วก็อธิบายให้ฟังแล้วกันนะครับ โอเคกลับมาอ่ะเนี่ยฟังก์ชันมันมีแค่นี้แหละ จริงมันเป็น basic normal มากเลยนะสำหรับกล้อง ที แอล บี อ่ะมันไม่ได้มีอะไรที่พิเศษมากมายนะครับ ก็เป็นกล้องที่มีฟังก์ชันง่ายๆ ราคาในสมัยนั้นก็เป็นกล้องแบบรุ่นรุ่นล่างสุดเลยราคาไม่แพงนะ แต่ถามว่าไม่แพงไหมแต่ก็หลายหมื่นอยู่เนาะสมัยนั้นน่ะเนาะโอเคเอาเก็บทำไมเนี่ย <laughs> เก็บทำไมเนี่ย เดี๋ยวขอสลับกล้องก่อน โอเค โอ้สลับ ที แอล บี โอ้ผมผมยุ่งเลย สลับ ที แอล บี ก็น่าจะมีสั้นๆ แค่นี้เลยเพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรพิเศษมากนะ เป็นกล้องรุ่น New Entry ของ Canon นะครับ ราคาไม่แพงเนาะก็ถามว่าใช้เหมาะไหม ถ้าเกิดใครเจอราคาถูกก็เอาไปเถอะ มันก็มาลองเล่นอะไรขำๆได้ถ่ายภาพ มันถ่ายภาพได้อยู่แล้วนะ ใช้กับ LENS เอฟ ดี ได้ได้ภาพที่ดีเลยแหละเออแต่ถามว่าฟังก์ชันหลายอย่างมันถูกตัดออกนะ ในสมัยที่คนเขาถ่ายภาพเป็นเอากล้องฟิล์มมาถ่ายเป็นงานอะไรเงี้ย ตัวนี้จะไม่ค่อยถูกเลือกมาใช้งานหรอก เพราะว่าฟังก์ชันหลาย ๆ อย่างมันไม่ค่อยตอบโจทย์นะ อย่างเช่นแบบ self timer ก็หายไปอ่าอะไรแบบตัววัดทรงวัดแสงอะไรเงี้ยที่มันแตกต่างกันอ่ะ มันก็ทำให้การทำอย่างเช่น hot shoe อย่างเงี้ยสำคัญเลยสมัยนั้นนะถ้าเกิดแบบช่างงานที่ถ่ายงานต้องใช้แฟลชอะไรเงี้ยถ้าไม่มี hot shoe มันก็จะลำบากนะต้องมา sync กับไอตัว พี ซี ตัวนี้อะไรเงี้ยก็จะค่อนข้างลำบากนิดนึงเนาะก็มันมีการตัดฟังก์ชันหลาย ๆ อย่างออกสลับน่าจะเหมาะสำหรับพวกคนแบบอยากลองเล่นถ่ายภาพมากกว่า หรืออยากจะได้กล้องไปถ่ายภาพทั่วไปนะในสมัยนั้น แต่ในยุคปัจจุบันเนี่ยถ้าใครชอบก็ลองได้นะ มันก็ได้ภาพที่ไม่ได้แตกไม่ได้แตกต่างจาก เอฟ ที บี เท่าไหร่หรอกอืมเอาจริง ๆ เพราะว่าพวกนี้วัดแสงมันก็ค่อนข้างเสียเห็นไหมสังเกตไหมว่าแบบซีรีส์นี้ของ Canon อ่ะ วัดแสงเสียเกือบทุกตัวเลยนะเออวัดแสงเสียเกือบทุกตัวเลย FTB FT EF อย่างเงี้ยเสียหมดเลย คือจะหาสภาพดีๆอ่ะยากนะ ยากยากแต่ถามว่ามีไม่มีมีมีไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่มีแต่ว่าด้วยด้วยอายุของมันด้วยแหละวัดทำเลยทำให้เซลล์วัดแสงมันค่อนข้างเสื่อมคุณภาพแล้วก็เสียเรื่องระบบไฟฟ้าอะไรมันค่อนข้างแบบไม่ค่อยทนนะอาจจะเป็นเพราะจริงๆมันก็คงมีอายุของมันแหละพวกระบบวัดแสงอ่ะเออแต่นี่ก็คือมันก็ก็ไม่ค่อยมาเหลือเหลือรอดน้อยสำหรับซีรีส์นี้นะเออเหลือรอดออกมาน้อย ไม่เหมือนกับพวกโคนิก้าที่แบบโอ้ยเหี้ยเหลือรอดพูดหยาบเอออย่างเช่นพวกโคนิก้าอย่างเงี้ยก็จะเหลือรอดออกมาเยอะมากกว่านะที่เราใช้ใช้อยู่เนี่ยโอเคนะครับเป็นกล้องที่น่าสนใจไหมก็ไม่จริงๆก็เมื่อกี้ก็พูดแหละมันไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจจริงเป็นกล้องที่แบบ basic normal มากๆนะครับโอเค ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับกล้อง Canon TLB นะครับ ก็ประมาณนี้ถ้าเกิดตกหล่นหรืออะไรงี้ก็ขออภัยไปด้วยอีกครั้งหนึ่งนะอ่าแล้วก็มาให้รีวิวกันดูคร่าวๆเนาะเรายังไม่ได้เอากล้องตัวพวกนี้ไปถ่ายนะ จริงๆก็คือ มันเราไม่ได้ถ่ายสักตัวแหละ เพราะว่า มีรุ่นน้องส่งมาให้ ส่งมาให้ test ให้ดูให้หน่อยอะไรเงี้ย เราก็เลยเออไหนๆเราก็ test ไปแล้วดูเช็คไปแล้ว แล้วก็เอาลองเอามาพูดมาฟังในไลฟ์เราสักนิดนึงเนาะเดี๋ยวจะอัพคลิปลงใน YouTube ด้วยอีกทีหนึ่งนะฮะ ก็สำหรับ TLB ก็อาจจะมีประมาณนี้แค่นี้ โอเค เดี๋ยวตัวถัดไปที่เราจะพูดถึงก็คือ นี่ทุกคนน่าจะรอคอยตัวนี้มากเลยเนาะจริงๆคือหลายคนแบบ พูดให้เราแบบเออพี่รีวิวตัวนี้หน่อยรีวิวตัวนี้หน่อยเพราะเราเคยรีวิว เอ่อตัวท็อปของมันไปแล้วคือ เอ วัน นี่คือ AE-1 โปรแกรมนี่คือโปรแกรม AE-1 โปรแกรมสีดำด้วยนะฮะสีดำด้วยเออพูดเหมือนขายของเลยพูดเหมือนขายของชิบหายเลย มีการ repeat ด้วยนะสีดำ ก็อันนี้ก็ไม่ใช่ของเราหรอกของเพื่อนอีกแล้วนะฮะเพื่อนมันส่งไปซ่อมฝากไปซ่อมนี่ก็ซ่อมมาเสร็จแล้วยังไม่ได้ลองไป test เลยนะ เพราะว่าตัวนี้มันค่อนข้างแบบเราไม่ค่อยชอบซีรีส์เนี้ยพวกไฟฟ้ามันจะชอบมีปัญหาเรื่องม่านชัตเตอร์เรื่องระบบชัตเตอร์แล้วก็เวลาการทำงานอ่ะมันเป็นไฟฟ้าทั้งหมดอ่ะมันต้องใส่แบตเตอรี่แล้วกว่าจะหาแบตมาใส่ได้มันค่อนข้างยากแล้วก็เลยไม่ค่อยได้เอาไปถ่ายสักเท่าไหร่นะแต่นี่ตอนนี้ได้ถ่านมาแล้วเดี๋ยวจะไปถ่ายแล้วก็ LENS เราก็ไม่ค่อยมีนี่ตอนนี้เรามี LENS ที่ได้มาก็คือเป็น LENS สามสิบห้า หนึ่งร้อยห้านะเดี๋ยวเดี๋ยวจะรีวิวพูดในฝ่ายอีกทีนึงนะเดี๋ยวขอพักเบรกก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันกับกล้อง Canon AE-1 นะครับโอเคเดี๋ยวไปพักเบรกกันสักครู่ หนึ่งนะจ๊ะ